เย็นนี้กินอะไรดีอะ
อืมอยากกินอะไรอ่ะ
อะไรก็ได้
งั้น ก๋วยเตี๋ยวไหม
อากาศร้อนอ่ะยังจะให้กินของร้อนๆอีก
อ่างั้น กินส้มตำนี่ตามใจสุดๆแล้วนะเนี่ย
ก็ยังร้อนอยู่ดีอ่ะ
เอ้า แล้วบอกอะไรก็ได้ไอ้นู่นก็ไม่เอาไอ้นี่ก็ไม่เอา อืม อ๋อ ไม่ต้องกลัวร้อนนี่เพราะมีนี่ชาเขียวโออิชิกลิ่นองุ่นเคียวโฮอร่อยหอมสดชื่นกับองุ่นเคียวโฮยิ่งตอนนี้นะมีกล่อง ยู เอส ที พกพาง่ายสดชื่นในทุกที่กันเนี่ยจะดื่มกี่กล่องนะก็พกใส่กระเป๋าเป้เผื่อไว้ได้เลย
ได้งั้นปีพกมาเลยนะเอาไปหลายๆกล่องเลยจะได้สดชื่น
เข้าใจไหมละหา
เจอกันที่ร้านนะ